ตริง สวัสดีวัยรุ่น EDF <laughs> ครับวันนี้จะพามาทดสอบ เจ้า EDF 50 มิลตัวนี้นะครับ เป็น EDF 50 มิล 12 ใบพัดนะครับ ใช้มอเตอร์ 4,600 kV นะครับ เขาบอกว่าห่อทำเป็นท่อออกแล้วมันจะแรงนะครับ ก็เลยลองดู แต่ หลังจากประกอบเสร็จแล้วลองดูมันก็แรงขึ้นจริงๆนะครับ แรงขึ้นนิดหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่ถือว่าเยอะนะครับ ลำนี้จะใช้เป็น speed ของ Hobbywing นะครับ 50 แอมป์นะครับ ตัวนี้เป็น B2 นะ แล้วก็ใช้แบตเตอรี่ 1,500 มิลลิแอมป์นะครับมาลองดูครับว่ามันจะ แรงแล้วก็บินดีแค่ไหนนะครับ มันจะแรงขึ้นจริงไหมมาดูครับ นี่เกี่ยวข้าวนะครับ แป๊บเดียวนะครับให้ได้เล่นแป๊บเดียวแล้วก็ไถนาจะปลูกอีกแล้วนะครับ โอ้โห มาดูกันเลยครับ โอ้ย แรงขึ้นนิดหน่อยครับ แทบจะไม่รู้สึกว่าแรงขึ้นกว่าเดิมเลย <laughs> สรุปแล้วก็คือถ้ามันติด แบบไม่ต้องใส่ท่อไม่ต้องต่ออะไรก็ติดไปเถอะครับ เนี่ย ก็ไม่แตกต่างเท่าไหร่นะครับEDF 50 มิลครับ ก็จะประมาณนี้ <laughs> 100% นะครับ ตัวนี้เคยใบพัดแตกมาแล้วนะครับ แล้วก็เปลี่ยนใบพัดมันก็จะเสียงจะไม่เพราะนะครับ เพราะว่า ตัว EDF อ่ะมันจะสั่นครับ ถ้าของใคร ใบพัดแตกนะครับ ถ้าซื้อใหม่ได้ก็ซื้อใหม่เลยนะครับ ถ้าเปลี่ยนใบพัดแล้วมันจะสั่นนะครับ ผมลองมา หลายตัวแล้วทั้ง64มิล50มิลนะครับ แต่ถ้าตัวเคสมันอะแตกเปลี่ยนเคสอะได้ฮะซื้อชุดมาแล้วก็เปลี่ยนเคสอะ มันก็จะเสียงเพราะอยู่แต่ถ้าใบพัดแตกนะครับ ทั้ง50มิล64มิลอะเปลี่ยนแล้วมันจะสั่นครับแล้วเสียงมันจะไม่ค่อยเพราะนะครับ นี่นะ มันจะไม่วีดอ่ะ มันจะเสียงยังไง วู้ยังไงไม่รู้นะฮะ เนี่ย ถ้าเราจับตัว EDF อะมันจะสั่น เรารู้สึกได้เลยว่ามันสั่นนะครับ <laughs>